สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขาย Ford และอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่น Ford สุดคุ้มนะครับวันนี้ผมมีรถที่จะนำมาแนะนำหนึ่งรุ่นนะครับเป็นรุ่น Stormtrak ขับเคลื่อน2ล้อนะครับสำหรับรุ่นนี้ราคาตัวรถจะอยู่ที่ 1,289,000 บาทตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษเลยแต่ก่อนไปดูโปรโมชั่นเดี๋ยวผมพาไปชมตัวรถก่อนนะครับว่าตัวรถเนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้างแล้วก็น่าใช้แค่ไหนพร้อมแล้วเราไปชมด้วยกันครับ สวัสดีครับวันนี้จะพามาชมตัวรถรุ่น Stormtrak ขับเคลื่อน2ล้อนะครับสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,000 ซีซี เป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo นะครับ 210 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ไฟฟ้าถึง 10 สปีด สำหรับรุ่นนี้มีกระจังหน้าที่จะเป็นเอกลักษณ์ดีไซน์ใหม่นะครับเป็นกระจังหน้า 2 ชั้นพร้อมสีดำ Piano Black ทั้งตัวเส้นคาดและตัวกระจังด้านหลังด้วยมาพร้อมกับไฟ AUX Lamp นะครับเป็นไฟสูงสว่างกว่า รุ่นปกติ และจับคู่กับไฟคู่หน้าที่จะเป็น Matrix LED มาพร้อมกับ Daytime Running Light เป็นรูปไฟตัว C ตัวไฟนี้มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติระบบป้องกันไฟแยงตาและระบบเลี้ยวตามมุมองศาของพวงมาลัยด้วย เรียกได้ว่าเป็นไฟหน้าที่อัจฉริยะมากมาพร้อมกับตัวกันชนหน้าที่จะเป็นสีทูโทน เป็นสีเทากราไฟต์ตัดกับพื้นผิวของตัวรถไฟตัดหมอกหน้ามีมาให้มาพร้อมกับเลนส์โปรเจคเตอร์หลอดไฟที่ให้ก็จะเป็นหลอดไฟ LED ให้ลำแสงสีขาวสว่างได้ชัดเจน อย่างรุ่นนี้ระบบความปลอดภัยครบครันไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องหน้านะครับที่จะเป็นกล้อง360องศาด้วย มาพร้อมกับกล่องเรดาร์นะครับระบบตรวจจับคนเดินถนนระบบป้องกันการชนด้านหน้าตัวเซ็นเซอร์หน้าก็มีมาให้ และที่กระจกบังลมหน้าก็จะมีตัว กล้องสำหรับตรวจจับเลนถนนด้วยนะครับ สำหรับบริเวณฝากระโปรงมีตัวอักษรคำว่า Ranger เป็นอะคริลิกสีดำ ที่บริเวณปลายฝากระโปรงหน้า เพิ่มความโดดเด่นให้กับบริเวณด้านหน้าของตัวรถ และตัวกันชนจะมีเส้นคาดสีแดงเพิ่มความโดดเด่นสำหรับรุ่น Stormtrak มาพร้อมกับ Reflector สีเงิน ด้านหน้ามีห่วงลากจูงให้ 2 จุด เพิ่มความ balance ในการลากจูงนะครับ สำหรับด้านข้างนะครับ มาพร้อมกับตัวคิ้วล้อ เป็นแบบแนบนะครับ หรือแบบเรียบขนาด 3 นิ้วทำสีดำเงา รับกับตัวล้อแม็กขอบ 20 จับคู่กับตัวสเปคยาง 255 55 นะครับ ตัวล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กรมดำเดินลูกเล่นสีแดงให้ ระบบความปลอดภัยครบครันไม่ว่าจะเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ มีครีบระบายความร้อนด้วยนะครับ และยังมีระบบป้องกันการลื่นไถล ESP มีระบบเบรก ABS ระบบกระจายเบรก EBD มีระบบป้องกันรถไหลขณะอยู่ทางลาดชัน สำหรับด้านข้างของตัวรถ ตรงบริเวณแก้มก็จะมีการออกแบบ เป็นตัวช่องระบายอากาศจากห้องเครื่องนะครับ ตกแต่งด้วยสีดำเงานะครับ และตัดด้วยกับสีดำด้าน ได้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตมากขึ้น ตัวกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวและกล้อง 360 องศาด้วย บริเวณใต้กระจกจะมีตัวไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถ สีของตัวกระจกจะเป็นสีดำ piano black นะครับ ตัดกับตัวสีดำด้านของฐานตัวกระจก ตัวกระจกเนี่ยมาพร้อมกับระบบปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าด้วย แล้วก็ยังมีระบบเตือนจุดบอด บริเวณมือจับนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถมี ระบบ Smart Entry ขอแค่มีกุญแจอยู่ข้างรถ เราสามารถล้วงเพื่อเปิดประตูได้เลย หรือว่ากดบริเวณ Touch Pad ตำแหน่งนี้นะครับ เพื่อเป็นการล็อกประตูได้นะครับ โดยไม่ที่เราไม่ต้องกดจากรีโมทเผื่อบางครั้งเราเอารีโมทเก็บไว้ในกระเป๋าก็กดจากตัว Touch Pad บริเวณนี้ได้เลย และบริเวณด้านข้างประตูมีตัวอักษรคำว่า Stormtrak สีดำขอบแดงเพิ่มความโดดเด่นด้วย มาพร้อมกับบันไดด้านข้างนะครับ ขนาดใหญ่พร้อมร่องระบายน้ำนะครับ ออกแบบป้องกันการลื่นด้วย แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่าย สำหรับด้านบนนะครับ มีราวหลังคาที่เป็นแบบปรับได้นะครับ ปรับเป็นราวหลังคาแบบวางขวางได้เลยนะครับ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานและจะมีขนาดใหญ่ สังเกตว่าจะมีขนาดใหญ่และถูกยกสูงให้ด้วยนะครับเผื่อเราวางของรัดของปลูกของได้เลย มาพร้อมกับด้านท้ายที่จะเป็น sport bar แบบปรับระดับได้หรือว่าเลื่อนได้นะครับ ขอแค่ ลักษณะการใช้งานก็คือแค่บีบแล้วก็เลื่อนได้เลยนะครับ เผื่อบางครั้งเราต้องวางสัมภาระชิ้นยาวชิ้นใหญ่ก็สามารถเลื่อนได้ตามความต้องการได้เลยนะครับ ที่บริเวณด้านบนของตัว sport bar ก็สามารถปรับตัวนี้ยกสูงขึ้นมาได้นะครับ เป็นการ ป้องกันการลื่น หรือป้องกันของหล่นจากด้านบนได้อีก ด้านท้ายของตัว Stormtrak จะมีสติกเกอร์ตกแต่งลายด้านข้างและด้านท้ายเป็นสีดำ และยังมีบันไดเหยียบขึ้นหยิบสัมภาระจากท้ายรถ ตัวบันไดนี้มีทั้งตำแหน่งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา สำหรับท้ายกระบะได้ไฟท้าย LED มาพร้อมแล้วนะครับ ตัวฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายดีไซน์ใหม่ มีการออกแบบดีไซน์ที่จะมีตัวอักษรคำว่า Ranger อยู่ด้านล่าง เพิ่มมิติให้กับฝาท้ายทำให้ฝาท้ายเราดูไม่ โล้นจนเกินไป และตัวโลโก้ยังมีซ่อนกล้องช่วยถอยจอดด้วย เป็นกล้อง 360 องศา ภาพจะเป็นภาพสีติดปรากฏที่จอกลาง ตัวมือเปิดฝาท้ายก็จะมีตัวล็อกกุญแจให้ด้วยนะครับ เผื่อเรากรณีที่เรา ปิดตัว ฝาท้ายปิดไปเลยเนี่ย แล้วเราทำการล็อกรถ ตัวนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในการเก็บสัมภาระแบบมิดชิดขนาดใหญ่ด้วย มีไฟเบรกตรงที่ 3 พร้อม มีตัวอักษรคำว่า Stormtrak ที่บริเวณฝาท้ายด้วย ตัวฝาท้ายจะมีน้ำหนักเบานะครับ ยกมือเดียวได้เลยนะครับไม่ว่าคุณสุภาพสตรีเปิดเองก็สามารถเปิดได้หรือว่าเด็กก็สามารถเปิดใช้งานเองได้เลย ตัวด้านท้ายก็จะมีตัวชาร์จไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 12 โวลต์และ 220 โวลต์ เป็นแบบปลั๊กเสียบนะครับ แล้วก็เป็นแบบปลั๊กพ่วงต่อเชื่อมต่อการชาร์จของมือถือ ตัวท้ายกระบะก็จะกว้างและลึก มี liner จากโรงงานพร้อมนะครับ ตัว liner ก็ สังเกตว่าตัวร่องของ liner จะไม่สูงจนเกินไป เพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระได้มากขึ้น แล้วก็เวลาเรา นั่งโดยสารท้ายรถเนี่ยก็ไม่เจ็บด้วยนะครับ กันชนท้ายมาจากโรงงานพร้อมตัวเซ็นเซอร์เตือนกันชนด้านท้าย ตัวกันชนจะทำเป็นสีดำเงา เซ็นเซอร์จะมีถึง 6 จุดเลยนะครับ มาถึงเซ็นเซอร์ด้านข้างด้วย เพื่อตรวจจับรถที่มาจากด้านข้างเป็นระบบเตือนการชนด้านข้าง แล้วก็เตือนจุดบอดด้านข้างด้วย เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันครับ สำหรับภายในห้องโดยสารนะครับ การออกแบบดีไซน์ภายในก็เดินตะเข็บด้ายสีแดงให้นะครับ พร้อมตัวอักษรคำว่า Stormtrak ตัวคอนโซลเนี่ยจะเป็นวัสดุแบบนิ่ม มีไฟ Ambient Light ส่องสว่างในเวลากลางคืนให้ด้วย ตกแต่งด้วยคาดสีดำ piano black สีดำนะครับ พร้อมช่องแอร์ที่จะเป็น piano black พร้อมตัดด้วยเส้นโครเมียม ระบบสตาร์ทจะเป็น push start แล้วนะครับ มาพร้อมกับกุญแจแบบ immobilizer มีระบบ ไฟหน้าอัตโนมัติใบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ สำหรับที่พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเดินตะเข็บด้ายสีแดงเช่นเดียวกันนะครับ มี multifunction ที่พวงมาลัยครบครัน ตรงตัวพวงมาลัยออกแบบเป็นลายสามก้านทรงสปอร์ต ที่ปลายพวงมาลัยจะมีการตกแต่งสีดำ piano black พวงมาลัยสำหรับรุ่นนี้ปรับระดับสูงต่ำใกล้ไกลได้ด้วย ตัว multifunction ที่พวงมาลัยก็จะมีทั้งเรื่องระบบความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นระบบ cruise control ล็อกความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า รักษาระยะห่างคันหน้าก็สามารถมีด้วย มีระบบเตือนการชนด้านหน้า รักษาระยะห่างคันหน้าแบบ Stop and Go ด้วย มีระบบตรวจจับเลนถนน ป้องกันการออกนอกเลนมาพร้อมนะครับ ปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้ ส่วนตำแหน่งฝั่งขวาก็จะเป็นการตั้งค่าของหน้าจอเรือนไมล์แล้วก็เป็นการเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านระบบบลูทูธ ตัวหน้าจอเรือนไมล์เป็นหน้าจอสีขนาดใหญ่นะครับ 12 นิ้ว เมนูภาษาไทย มองเห็นค่าได้ชัดเจน รวมไปถึงจอกลางก็จะมีขนาดใหญ่ 12 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับ ทัชสกรีนเมนูภาษาไทย เชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้เผื่อเราสั่งงานล็อกรถ ปลดล็อก หรือว่าสตาร์ทรถจากมือถือได้เลย และยังเชื่อมต่อแบบ ไร้สายของตัว Android Auto หรือว่า Apple CarPlay ได้ สำหรับด้านล่างก็จะเป็นปุ่มปรับเครื่องปรับอากาศนะครับ แยกอิสระซ้ายขวา กดจากปุ่มก็ได้หรือกดจากหน้าจอก็ได้ ขยับลงมาด้านล่างอีกก็จะเป็นจุด Wireless Charge นะครับ แล้วก็ช่องต่อ USB และ USB-C มีไฟ Ambient Light ส่องสว่างกลางเวลากลางคืนให้ด้วย ตัวเกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า 10 สปีดนะครับ เราสามารถ change เกียร์เองได้โดยที่กดตำแหน่ง M แล้วก็ตำแหน่งบวกลบได้เลยนะครับ มาพร้อมกับระบบเบรกไฟฟ้า ระบบความปลอดภัยครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โหมดการขับขี่ถึง 6 โหมด มีระบบ ESP ป้องกันการลื่นไถล และยังมีระบบ Auto Start Stop นะครับ เผื่อเราจอดรถติด ระบบก็จะ ดับเครื่องยนต์ให้เพื่อเป็นการประหยัด น้ำมันนะครับ และกลับมาสตาร์ทอีกครั้งในกรณีที่เราเหยียบคันเร่ง ตัวเบาะของรุ่น Stormtrak เป็นตัวเบาะหนัง นะครับ เดินตะเข็บด้ายสีแดง ที่ตัวเบาะจะมีปักคำว่า Stormtrak ด้วย แล้วก็เล่นลวดลายของเส้นตะเข็บสีแดงให้ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า8ทิศทางเลยนะครับ ด้านบนของตัวกระจกมองหลังจะเป็นกระจกตัดแสงแบบอัตโนมัติ และด้านหลังกระจกจะมีช่องต่อ USB สำหรับกรณีที่เรา ติดกล้องบันทึกการเดินทางหน้าก็สามารถมาเสียบชาร์จตรงนี้ได้เลย ไฟอ่านแผนที่มีให้นะครับ แล้วก็กล่องเก็บแว่นตา มีบาร์สำหรับโหนขึ้น บนรถได้นะครับ ที่วางแก้วน้ำนอกเหนือจากคอนโซลกลางแล้วเนี่ยก็ยังมีตำแหน่ง ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาอีกอย่างละจุดนะครับ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน ที่แผงประตูนะครับ เป็นแบบ soft case ทั้งด้านบนนะครับ แบบนิ่ม เดินตะเข็บด้ายสีแดงให้แล้วก็ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ ที่เท้าแขนก็เป็นแบบนิ่ม การออกแบบดีไซน์ก็ มีการตกแต่งสีเงินและสีดำ piano black พร้อมเส้นคาดโครเมียมให้ด้วยนะครับ กระจกไฟฟ้า 4 ชิ้นมี ระบบปรับ กระจกด้านข้างแบบไฟฟ้ามีเซ็นทรัลล็อกพร้อม เดี๋ยวเราไปดูที่นั่งตอน 2 กันครับสำหรับที่นั่งตอน 2 ก็ออกแบบที่นั่งได้ 3 ที่นั่งสบายๆศีรษะไม่ติดเพดานสูงโปร่งไม่อึดอัดนะครับ ตรงบริเวณคอนโซลกลางก็จะมีปุ่มปรับช่องปรับอากาศนะครับ แล้วก็จุดชาร์จไฟทั้ง USB USB-C แล้วก็เป็นแบบปลั๊กเสียบ 220 โวลต์เผื่อเราทำงานในรถเราสามารถเสียบชาร์จเครื่องใช้ไฟฟ้าในรถได้เลยนะครับ ระบบความปลอดภัยก็จะมีทั้ง Airbag 6 จุดนะครับ มีระบบช่วยโทรฉุกเฉิน และยังมีระบบป้องกันการพลิกคว่ำระบบป้องกันรถไหลขณะดูทางลาดชันด้วย ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรุ่น Stormtrak ขับเคลื่อน 2 ล้อ กับโปรโมชั่นพิเศษที่ตอนนี้จัดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ 0%นานถึง 4 ปี พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 หรือเลือกรับเป็นชุดแต่งรอบคัน และรับดอกเบี้ย 0.99% นานถึง 4 ปีได้เลยนะครับสำหรับผู้ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 099-626-5262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 0996265262 บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ และช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้ม สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยสำหรับผู้ลูกค้าท่านไหนมีคนรู้จักสนใจอยากออกรถฟอร์ดแนะนำมาจองและออกรถกับผมได้เลยนะครับ มีบริการจัดค่าแนะนำให้เป็นพิเศษด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าผมจะมีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำอีก หรือว่ารถรุ่นไหนที่มันแคมเปญพิเศษพิเศษ ผมก็จะนำมาและนำให้อีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณครับ สวัสดีครับ